อันนี้คือเราอันนี้อันนี้คือเราเดินทางไปไหนกันเดินทางไปไหนกัน คันโต้ไหน
Inhale Relief
โชว์ไปแล้วไปเลยโชว์
มีเนิร์ฟ
ตึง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 
มันจะเรียกบนมันจะบนรถไฟมันจะบนรถไฟมันจะบนรถไฟ
ตึง
ตอนนั้นกูจะเร่งเลยนะข้างหน้ามันอันตรายชิบหายเลยแล้วสถามอ่ะ
จะถามอ่ะ
ปุ้ง สถาน
สถามอยู่ไหน สถามอยู่ไหน
อ๋อฟาร์มออร่าอยู่
สถามอยู่ไหน
ฟาร์มออร่าอยู่
สถามอยู่ตรงไหน
ฟาร์มออร่าอยู่หน้าเนี่ย
สถามอยู่ตรงไหน แม่งอูด้วย
ฟาร์มออร่ามันเป็นพิโกโลเลยเนี่ย
แม่งอูไม่ใช่ซินเนอร์สู้ด้วย
ในฟาร์มรีเวิร์สต่อเลย
ไอพวกออทิสติกเลย
ดัน
มึงออกไป
มึงอยากฟาร์มออร่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอฟิกเซอร์สีเอ้ย อะไรมึงเจมึงจะชาลอนอันนี้ให้เหรอ
โอ้โห
อีกแล้วเหรอ ตั้งแต่รีทอลแล้วนะ คาร์ลโซโล่ คาร์ลกูครึ่งหลอดแล้วนะ
เก่ง เก่งเก่งเก่งกว่าชาลเก่งเก่งกว่ามิชิเลสอีกเหรอ
มึงดูยีซังดิเฮีย
สู้ตายมากเลยนะ
โอ้ย
โรเดียนหยิบอะไรออกมา
อ๋อที่กินหิวเลือด
กลางคืน
โอเค อย่ารับกลับรถไฟแล้วไปการชัดไปไป
เอาไหมเฮียรูปปั้นไมเคิลแองเจโลเนี่ย
ออกมา
โยเราต้องแต่รถไฟ
ไม่เคยเจอ
Help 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 help
กูตั้งชื่อมันว่าทรงโรมันแล้วกันชื่ออะไรดีอะ
ทรงโรมัน
ไม่ดี
ลงลง อุ้ย
อุ้ย
อุ๊ยแตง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 
เฮ้ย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  เราก็แปะซอมบี้มัน
ฮะ
โทษทีชาลอต ไม่รู้ชาลอตว่าขึ้นรถไฟหมดแล้ว
What the, what do you mean แปะซอมบี้
ด้านขวารถอะไกล
ชาลอต ชาลอตขอโทษชาลอตนึกว่าขึ้นรถไฟหมดแล้ว
ขวาใคร
ด้านนี้อะ
ชู ชูยี่ซังชู
โคตรเกลียดอะ
Green sweat in the heart is back the hill screen
เอ้ยโย คิว เอ้ยโยนั่นซาก
แล้วใครเอาปืนมาติดไว้ในนี้เดี๋ยว
กูกูมีมุมมุมที่ดีกว่า
โคมไฟหยิบไม่ได้นะ
พี่โตเฟเลส
เอาแปะไว้
ตอนนี้
ไปเลย
ไงสถาน
กูกำลังใช้มือหนึ่งในการเดินในเกมและกูเฮ้ยรอก่อน
เว้ยฟูมูลมาแชทเราเจอหมาป่าแน่นอน
อะไรอะสถาน
รอก่อน
เอาเฮ้ย
อะไรอะ ฮีโร่ก็ต้องพูดไปเวอร์ชันกัน
กูยังกูยังถือปืนกลตา
เฮ้ยเมืองข้างหน้าบุกเลยทุกคน
ว้ายได้กูยัยกู
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูช่วยกู
ดันดันเท
มึงมึงไม่ใช่ดันเต้สิพวกมึงอ่ะเราไม่ใช่ดันเต้เลย
ช่วย
ดันเท
เกิดอะไรขึ้นวะ บูมบูม
อ่าแคลม
ดุมดุมี
น้ำมันงูเปล่า
ไม่มีให้ ลงไปสู้ซะ กูมีกูมีไม้นี่เป็นตัวประกัน
แล้วใครมันปากระดาษทิ้งไว้เนี่ย
ที่นั่งแต่ละคนแม่ง
ปกติที่สุดแล้วนะครับ
ให้ทางขวามี
อุ้ยแหละแพท
ความลับเลย
ไปเถอะแพท มันจะเรียกกับมันจะเรียกกับชาลอตคุก คนมันบ้าแล้ว
อ่ะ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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โคตรเกลียดมีมา
ระวังหัวพวกมึง
มา
ระวังระวังหัวพวกมึงเนี่ยนะอาจจะโดนฟ้าผ่า
มาโคตรกว่าแล้วมามันตึงตึงอ่ะต่อได้เหรอ
ระวังหัวพวกมึงเนี่ยนะอาจจะโดนฟ้าผ่านะเว้ย
เอามาเอามามาที่เฉยเลยกูต่อ
หมุนยังไงอะเกมนี้อะ
ขึ้นหมดยังคอมแล้วใช่ไหม
ต่อตวงตวงต่อตวงต่อตวงต่อ
แป๊บหนึ่งยัง
เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเคี้ยวไปกับทุกคนขึ้นยังแล้วยังไม่ยังไม่ไม่รอคำตอบมันจะมันจะเบิ้ลเครื่องไปแล้ว
ขึ้นแล้วใช่ไหมโอเค
ขึ้นแล้ว
ยังเลยครับฝังที่ข้างหู คุยคำถามใครมันสร้างรางรถไฟนี่วะ
กูเอง
ไอ้เหี้ยเงียบทำเหี้ยอะไร
เออ มาด
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋ออ๋อ
แป๊บนึง
ฮะ
โบชนตายไปเลย
แป๊บนึง
โคตรเกลียดอาการที่เอาหมาป่ามาติดอย่างเงี้ยรู้เลยว่ามึงเอาส่วนไหนของเขาติดไหนอะ
ำเอามาดำอะ
มึงดึงยืด
มันเกิดที่อะไรเครื่องหมาป่าตัวนี้เนี่ย
มึง
เขาหนีบด้วยแรงอะไรอ่ะ
มึง เขาเอาอะไรหนีไป เขาเอาตรงไหนหนีไป
แล้วนะครับ
แม่พุ่มสองตัวดีวะไอ้เหี้ย
เขาเอาตรงไหนหนีไป ฉันชอบแบบใหญ่ใหญ่ฉันชอบแบบเบิ่มเบิ่มเลย
ใหญ่ บุ้มบุ้ม
ก็ทำอะไร
นั่นอะไรอะ ล้อเกวียน
เฮ้ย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 
มีคือวันตัวได้มึง
กูนึกถึงไอ้คิวแล้วนี่มันโยนกลับหัวไปบิ๊กฟังตัวไล่แล้วโดนเพื่อนตายหาย อ่ะไมเคิลแองเจโลอีกตัวหนึ่ง
ไอ้ชาย
ไอ้เหี้ยฟิลิปหลังจากที่
ไอ้ฟิลิปตัวใหญ่อะ
ฟิลิปหลังจากที่เขาหนีมาครบหนึ่งพันครั้งเนี่ย
ปลดล็อกกิน
สร้างทองเลย
ตัวครบครั้ง
ปลดล็อกสกินทอง
แป๊บนึงกูขอไปหยิบของอีกสองอย่างที่กูยังไม่ได้หยิบมาก่อนเฮียมีใครอยากได้จาน
เอาขอเอาตัวกลางออกก่อนเอาตัวกลาง
เล่นบันโจ
ทองไหม
ออกก่อนเอาตัวกลางออกก่อน
ย่างเลย
กูมองยังไงให้มันชูนิ้วกลางไหม ไอ้นี่อะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยข้างหน้าสุดเป็นซันตาน่าไหน
แล้วพร้อมไปกันยัง
ถ้ามึงแปลคำสาปกู มึงกลายเป็นนิ้วกลางแล้ว
มึง เจพีชูนิ้วกลางไอ้
อะอะไร โอ้
จะแวะตอนนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
จะบุกตอนนี้จริงเหรอ
เข้าไปเลย
ตอนนี้เลยก็ได้วะไอแพดไอแพดไอแพดมีไอแพดมีบัฟอยู่
ทินเนอร์เราเก่งอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ใจตายกูพลิกแปลงกายตัวเอง
มึงไม่ใช่มึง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 ไม่ใช่เล็กนะเว้ยไม่ใช่เล็กจาก
My entire skeleton
Invisible นะเว้ย
มาแอดไวน์ใช่สเกเลตันเลยอะ ตุ้ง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 
สาหัว
เดี๋ยวเกมกูปิงเกมกูเริ่มปิงเพราะส่งส่งมหาศาลตรงนั้น
สาว
สาหัว
ตุ้งตุ้งตุ้งซาฮู
บ้าแหลก ไม่มีอะไรเจ๋งเลย
อ้าวกลับรถไฟไม่ได้เหรอ
คือปัง คือปัง
หาอะไรมาบัง
คือไอเบอร์
มึงเอาซอมบี้บังหัวมึงได้ไหมเหรอวะ
เอาเอากลับไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาของมาบังให้แป๊บนึงนะ
ไม่ดูตัวซอมบี้เลยล่ะ
วิวสวยเนาะ
มองทางซ้ายด้วยเผื่อเผื่อเจอเผื่อเจอไอ้หมู่บ้านล้างนะเว้ย
จริง
ใต้ใคร
เปิดสองขีดเลย
แต่หมู่บ้านโคโนฮะ
ซ้ายพวกมึงอะ
เราไม่ใช่เราหันซ้ายด้านเดียวกันเลย
ซ้ายซ้ายพวกมึงอะ
ซื้อกระสุนหน่อยซื้อกระสุนรีเวอร์ให้หน่อย
หมดแล้วใช่ไหม
แกว่าแกแกว่านี่ค่ำคืนพายุอ่ะเดินมาระวังด้วย
โอ้โอ้ กลัว
เรา
กลัวแค่ไหน
ช่วย ช่วยกูไม่ได้อาวุธไม่มีอาวุธ กูไม่มีอาวุธ
เชี่ย
ช่วยกันชิดกันไปเยอะใส่ไฟ
ได้
กูได้ที่นั่งของกูแล้วไอ้เหี้ย กูอยู่ข้างหน้ารถไฟเนี่ย
โอ้ยเต็มละ
เฮ้ย แม่งก็เก่งผุดไม่ยัดไปเลยยัดยัดยัดไปหมดเลย ช่วยเผามันเผาศพให้เขาเลย
อยากแค่นี้ขี้เกียจเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดพุดระเบิดพุดกีซ่างกีซ่างกีซ่าง ใครระเบิดพุดเมื่อกี้สามารถมา
ยี่สั่ง
จะจบภายในสามสองหนึ่งลาก่อนนะทุกคน
เอา
เอา ต่อเลย
อ้าว
ลาก่อนนะ ลาก่อนนะ สามสองหนึ่งอู้
แล้วก่อนนะวัด
กลางกลางทะเลทรายเลย
โอ้โหใครมึงอุ้มมีทองกี่อันเนี่ย
กลางทะเลทรายเลย โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ยชาวเย <laughs> อย่าลืมบอสคอมพานี
ก็พอดี
โหลปืนมึงอะแพท
มีใครขึ้น
ฮะ
ใครมีใครขึ้นรถไฟยัง
โฉวปืนมึงกับแพทเนี่ยกูงงเลยอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่ขอฮัลโหลไม่ไม่ไม่นะ
เขาจะหมาย
อ๋อฮัลโหลโอเค
เขาจะหมายทำเขาจะเขาจะหมายความว่าไงอะโฉปืนมึงกับแพทฮะ
โชว์เพื่อน
อะไรวะ
อะไร เราเราเราจะไม่เจอหมู่บ้านร้างเลยเหรอชัด
เพิ่งสี่หมื่น
ไม่เจออะไรดีแล้ว
สามหมื่นห้าเอง
ปกติปกติกูเคยเจอรอบหนึ่งตรงสามหมื่นไม่ก็สองหมื่นกว่า ยูนิคอร์นยูนิคอร์น ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น
อยู่ไหนกูจะยิงมัน
อย่ายิงมาอย่ายิงมามันไงยูนิคอร์น โอ้โห
ยูนิคอร์น
อ๋อ หาเลย
ยี่แม่งสาดยับเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปราสาททุกคนไปกันเถอะปลุกปราสาทมัน
โอ้
เอสวีกิง
ระวังระวัง
ออนฮอ
แต่เราแต่ละคนเคลียร์ไอ้พวก
วันนี้หยิบรูปภาพไปด้วยเลยเฮีย
ใจโอเค
อะไรวะทำไมเขาตาย
เข้าไปข้างในดิไปเชียร์เขาเลย มึงเห็นไหมมึงไม่ไปเนี่ยเกมพลิกเลยเห็นไหมถ้ามึงไปทีเดียวเกมพลิกงานแล้วเราชนะแล้วเว้ย
ปาเอากูไปแปะรถทิ้งไว้ด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวมากินข้าวดีกว่า
แล้วของพวกแล้วของเขาล่ะ
กูเอาไปแบบเบามือเหี้ย
แค่บ้านโง่ๆแล้วก็มีพวกขี่ม้า
มันคืออะไร โอเค มันยิงเป็นจังหวะเพลงวะ
<laughs> ไม่รู้อีกไอ้เหี้ย
A few moments later.
คือพวกมึงจับรถไฟกันยังไงไม่รู้หรอก
ไปเราไปกันเถอะ
ลก จัดไอ้เหี้ย
Oh fuck is this shit?
กูไม่อยากนั่งอยู่อยู่ในรถไฟแล้วกูไปนั่งข้างนอกได้ไหม
Rifle ammo
เหมือนคนอื่นติดตามโอ้โหเหี้ย
Revolver
คน
ดูจากมุมสูงไอ้โคตรอุบาทไอ้เหี้ย
นี่ลูกซองไรเฟิลทอง
คุณดูยังไงมันก็เหมือนเราเรามาลกไก่เหี้ย
นี่คือที่ที่คนอยู่จริงๆเหรอวะ
เหมือนทุกอย่างก็เป็นรถไฟไอ้เหี้ย มึงเคยเห็นแบบรถขยะไหมแต่เป็นรถขยะแต่เป็นรถไฟอะ
A few moments later.
นี่เกาะใครเนี่ย
กูพยายามอยู่แป๊บหนึ่ง
ใครไม่ใส่เนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ใครยังไม่ใส่แพมเพิร์ส
ไอ้เหี้ย
ใครยังไม่ใส่แพมเพิร์ส แพทมาใส่แพมเพิร์สไหมแพท
ไอ้เพื่อนส่วนตัว
แพทใส่แพมเพิร์ส
เฮ้ยมุดเข้าไปสิวะมุดเข้าไปมุดเข้าไปมุดเข้าไป
แพทแพมเพิร์ส
มุดเข้าไปสิตัวฉัน
ไอ้แพทเลือดมึงแพท
แพท
ไม่เป็น
แพทแพมเพิร์สมึงอะ
นั่นเป็นของนายนี่เป็นของนาย
เนี่ย
ต้องค่อยๆยัดเข้าไป
ท็อปใส่แพมเพิร์ส
ค่อยๆยัดเข้าไป
ไม่ใช่ไอ้จีซังแม่งรอทีแม่งรอจนเน่ากระดูกขึ้นไอ้เหี้ย
<laughs> ก็โอ้ยโอ้
เฮ้ยเหมือนจะได้ได้แค่ต้องหมุนนิดหน่อย แท็กซี่
รอรอรอจนกลายเป็นกระดูกไปแล้วเหรอ
ทำอะไรอยู่
แล้วกูจะเข้าไปยังไง
นี่แหละ
แล้วประเด็นคือเข้าไปไงก่อน
ไอ้แพทมันเข้าได้เลย
ทอดใส่ใส่เพื่อนๆเลย
โอเค
เหี้ยแพมเพิร์ด
แพมเพิร์สเออ
ระวังรถไฟระเบิดด้วย
มันได้แค่
พูดแล้ว
ระวังด้วย ระวังหลุดรางด้วย
เคยเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้เอาเหรียญไปวางซะหน่อย
เราไม่ใช่ไม้แม่แน่
ไอ้เหี้ยเขาดราม่ากันทำไมว่าไก่แค่เอา
ไปกูขอละเรื่องรับเพลงเถอะ เป็นเหี้ยเลย
เขาไก่แค่เอาไอ้เหี้ยเหรียญไปวางบนรางรถไฟอะเอาคนไปวางบนรางรถไฟยังไม่มีใครว่าเลย
โอ้โหด่า
คุณจะเรียกคนหนึ่งคนหรือช่วยคนห้าคน
ผมเลือกเหรียญ
ผมจะเลือกฆ่าทุกคนเลย
<laughs> ดิฟรถไฟเลย
ผมจะเลือกขับไปผมจะเลือกขับไปทางคน
เรียกรถไฟดิฟไปเหี้ย ล้อแรกเข้าไปหันหันไปอีกด้านแล้วล้อสองเข้ามาก็หันกลับไปอีกหันกลับมาด้านเดิม
ดริฟเลยอะ
ใกล้หรือไกลไม่รู้แต่กูถามเลย
มีอะไรบ้างในนั้นอ่ะ
ทอง
ของ
มีแบนโจขอบ้านโจอ้าวเอาไปแล้ว
น่ะ
แดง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 
โอเค
โช
แน่แน่
ไปขอไปไปไปเก็บทำไมไม่ขอกูเอาวะ
แดง
เอาวะ
อยากเล่น
แดงแดงแดง
โชไม่ขอ
บูสบูสบูสเลยไอ้เหี้ยแล้วก็
นี่ มันวิ่งมันวิ่งไปไหนแล้วนะ
ด้านหน้ามีอะไรบ้างครับ
โจร
แม่งเปิดอีโก้วิ่งไปนู่นแล้วนะ
ไอ้แพทไอ้แพทมึงไอ้เหี้ยสัตว์โยมิมิกาสิ ไอ้เหี้ยเสกไข่นะอิจิโนสไตรกาวเอาเลยนะ
โอ้อะไรได้เลยก็วิ่งไปเลย
เราควรจะไปได้แล้วนะไอ้ไอ้แพทมันอยู่ข้างหน้าแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นไปต้องถามกันขึ้นขึ้นก็ยัง
ไปแล้ว
แม่งเสกไข่อิจิโนสไตรกาวโอ้ยหน้าไปนู่นแล้วเนี่ย ระวังชนไอ้แพทนะไอ้แพทมันเสกไข่อิจิโนสไตรกาวโอ้ยหน้าชนแล้วชนแล้วชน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 
โอ้ย Chicken jockey Chicken jockey
เชี่ยวเชี่ยว
โรดิน
ฟังนะฟังนะ
เสกไข่อิจิโนสไตรกาว
โอ้โหซัมบี้ขนาดนี้ห้าวเอาหมดเลยแหละ
เนี่ยไกล
โยนใส่เลย
เนี่ยไกล
เสียงไม่แทบไม่ได้ยินเลยนะโชว์เสียง
นี่กูได้บุหรี่สองหินคนใหม่ป่ะกากี้เอาไป
ฟ้าผ่าเลย
ไม่เสียงว่าฟากบอะโอเค
<laughs> มันก็เสาหินนี่ไป
แต่ตัวนี้ทำไมทำไมหูเป็นหัวเขียวหมดเลยวะ
ทรงโรมันใช่ไหม
<laughs>
มีรูปภาพเพิ่มอีกแล้ว
โอเคหมดละ
ช่วย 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 ช่วย
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรข้างหลังเลย
ตรงไหน ไกล
thank you <laughs> ซอมบี้ตามตัวหนึ่งกูต้องเรียกร้องไอ้
ดอนเต้ไปเก็บอาวุธไป
มีอาวุธอยู่นะเว้ย
อะไร
My World Skeleton
โฮลี่วอเตอร์ อ่าเอาไงนะ
เซนซิบาสตา ติ๊กตัก
ยิงเกนจอก
กูว่าแพทชอบอ่ะไปเล่นที่แพทฟังดิ
ชิคเก้นจ็อกกี้
นี่เกนจอก
แพทแพทโฉจะเล่นเพลงให้ฟังอ่ะแพท
อยู่ไหน ไหนแพทไหนแพท
ฟังฟังแพท
ไม่มีใครเจอรหัสตู้เซฟเลยเหรอ
ไม่รู้
เอาแพทไม่เอาเหรอแพทไม่ใช่
เกมโหดร้ายเกิน
<laughs> เพลงโหดร้ายเกินเนี่ย
ไม่ฟัง
ไม่ใช่เพลงโปรดเพลงโปรดในเพลงมือไทยไม่ใช่เหรอแพท
หมดได้เกินแล้ว
ใกล้ตาย
ใครตาย
ไอ้แพทตายอะไร
อะไรวะ
ตายได้ไงวะ How
ยีระเบิดไปเลยอะไรวะ
แตง
จู่ๆแม่งก็กรีดร้องออกมาเกิดที่
แตงแตง เลย
อ้าว
อะไรขึ้น
กูดีเลยไม่ตายเลยเหี้ยแล้ว
เดี๋ยวนะหมู่บ้านร้างอยู่ทางซ้ายเหรอ
ใช่
ใช่
อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ห่างไหม บอกด้วยกันจอดตรงไหน
จอดเลย
จอด
ปอจอด
จอด
จอด
เก็บมาปุ๊บบุกไปเลยพวกเราบุกไปเลย
จอด แตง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 
บทบทเนี่ย
แวะข้างนี่ก่อนไหมเนี่ย
วิ่ง
มาอยู่ไกลจังเลยอะ
ไปวิ่งพูดไปแล้วนะดันเต้ จะจะจะอยู่ใกล้ดันเต้ก็พอ
เฮ้ยของมีค่าแป๊บนึงนะขอเอาของที่ไม่มีค่าออกก่อน
โอเคครับ
เอาของเต็ม
อันนี้มีค่า
ส่งโรมันสามอันเนี่ย
ยัดอะไรมาบ้าง
อันนี้มีค่า
วามู
เอาไง
อันนี้มี
ไอชิ
เก็บ
ค่า
ได้เลยนะไม่ต้องเก็บในถุงก็ได้
เอาล้อรถบัส
ระวังระวังระวัง
เอาล้อรถบัส
เออว่ะ
เอาล้อรถบัสเอาล้อรถ
จอด
เดี๋ยวกูชุบให้กูแบนเดดมาสารโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยไปไป
แกแต่จริง
อะไรมาดูเนี่ย
ถ้าฝีมือวาดรูปของฉันมันดีกว่านี้แล้วก็ I conceive idea most ingenious แล้วเมื่อกี้อะหมาป่าโคตรเยอะ
เอโยชิว เอาลงเว็บเลยเว้ย
I conceive idea most ingenious อะเมื่อกี้อะเนี่ย
ได้โปรดได้ โปรด จะไม่วาดอะไรติดแท็ก Dead Rails เฮีย
ไม่หรอกไอ้เหี้ยไม่กูจะไม่ใส่แท็ก Dead Rails หรอกไอ้เหี้ย แค่แมวบูพอไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้พวกมึงไอ้เหี้ย
เก็บแค่แร่ดีกว่าเหี้ย
ของของของ
เก็บให้หมดเลยเนี่ย
ทำไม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 มีเดมิสได้ได้ได้ไหมสองอัน
ฮะ
ก็เต็ดตูดเต็ดอินทนาย
อะไรอะไรเสียงอะไร
เอารอรถบัสเอารอรถบัสอะ
แพทมันโยนมาเลยเว้ย
เกิดอะไรขึ้นข้างในนั้น เกิดอะไรขึ้นข้างในนั้น
ใช้การร้ายจัด
ปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยเมื่อกี้
ปล่อยไปก่อนก็เฮียแล้วข้างในมีแต่พวกกูเว้ย
มีคนเอารหัสมาเอารหัสมานั่นแหละ โอ้โหยีสั่งวิ่งวิ่งไปก่อนเลย
เฮ้ย My Combat เคเลโอซีซีเอ้ยไม่ใช่นี่นี่มันนาฬิกาเนี่ย
เขานั่นเข็มทิศ ถูก นาฬิกาเอาแล้วก็นั่นเข็มทิศเลยเอาให้กู
เอา คอนฟิว
confuse เลยอะ ไม่ใช่คอนไม่ใช่ curiosity เลยไม่
My confuse is curiosity
confuse ไอ้ความสงสัยของฉันมันไม่ไม่ความงงงวยของฉันมันสงสัยเอาไงงงเลยอะ
My confuse is curiosity
โคตรเชี่ย
ทำไมตรง
ใน
วางทอนไว้ตรงนี้ระวังนะ
นี้มีโครงกระดูกนอนอยู่ตรงนี้วะ
น่าอะไรทำไมมันนี้
ใครแม่งใครแม่งลงทุนหยิบออกมาวะ
เต็งเน่ได้ดึง
ใครมันเอายาหม่องมาวางไว้ข้างหน้านี่ตรงเต็มไปหมดเลยวะไอ้เหี้ย
แม่ง แน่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 เนี่ย
เออกลัวมานี่หว่า
มึงเอามากันทำไมวะ
มันดมตูดมา
หอมเลยไง
โคตรโหดร้ายมุมใหม่
ส่งโรมาตีอ่ะอันนี้
ก็เลยถ้ามันปลุกออกมาได้ทีเดียวก็จะพวกเจ๊งหมดอะ อย่าให้มันหลุดออกมาจากรูปปั้นนะเฮีย แล้วมาแล้วมามาอนุรานหายไปไหนแล้ว
เออวะ
เขาอยู่กับเรามานานพอละโชว์
ทำไมเราจะคงกระดูก
น่าเจเนอเรลอยู่ไหน ไม่มีจริงอ๋ออยู่นู่น
เจรออยู่ด้าน ด้านขวา ขวาไหน ไอ้เหี้ย
หลอดหลอดหลอดจะยิงยาวได้เลยนะเว้ยเนี่ย
ทบ
เราเราอาจจะไปถึงที่จุด
เออไป
หมด
เกมจุดเกมจบจบที่จุดเกม
จดไปแปดสิบเลยเฮ้ยทางเราเหลือทางเราเหลือโอ้โหมหาศาลเลย
เหลือเปอร์อ่ะงั้นงั้นงั้นกูยิงยาวเลยนะ
เหลือเฟือ
ไอเล่ตันโพนี่ใช่ไหมนั่นนั่นมาขาวไม่เฉยไอ้เหี้ย
ยิงยาวเลยไม่ต้องไม่ต้องแวะอะไรยิงยาวเลยชิว
งั้นกูยิงยาวเลยนะเราจะจบเกมนี้
ยิงยาวเลย
this one shot match นะกูโดนแก๊ง บี เอช คืออะไรวะ บี เอช คืออะไรวะเคนเนต
บิ๊กฮอส
บีคอตีตี
แบ็คฮอสเหรอ
แกมีเห็ดบิ๊กฮอส
บิ๊กฮอส
มาหัน
หมาใหญ่
บุย
อ๋อบันนี่ฮอป
ตอนนี้เราอยู่ในเกมยอดฮิตของ Roblox
ทำไมมันทำไมมันเน้นคำว่าฮิต
ก็เกมมันยอดฮิตตอนนี้มากเลยเว้ยคิว
ยอดฮิตไง
เนี่ยตอนนี้ขนาด Dead Rails มันยังยอดฮิต
ฮิตอะไร
ก็ฮิตไง
กูกูรู้มีคำหนึ่ง
ไม่ฮิตฮิตเฉยๆคิวฮิต
กูรู้มีคำหนึ่งคำหนึ่งอะ
ฮิตเฉยๆอะ
โอเคโอเคโอเคฮิตที่มาตีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยใช่โคตรฮิต
อ๋อ วิ่ไม่มันเลย
<laughs>
เลิก
ถึงแล้วเว้ยจะเล่าในกระแทก
มันจะชนเลยเหรอ
ข้างหน้าแล้วชนเลยเว้ย
ไม่ข้างหน้าอ่ามันจะมันจะมีไรเฟิลมันจะมีไรเฟิลเว้ยจะหลักยิงพวกเราอยู่ต้องยิงเราต้องสอยมันก่อน
ไปเลี้ยวเข้า
ไอ้ตรงไอ้ตรง
ปรับกราฟิกสองก่อนถ้างั้น
turret อะสอยสอยสอยมันก่อนอะสอยมันก่อนอะ
อามิโอเซนโซคุ
สอยสอยมันไอ้ตรงไรเฟิลอะ
อิทมันเฮเวนดู
ไปวิ่งไปแล้วเยอะ
ใครชิโนสไตรกามาโอ้เลยนะ
ลูซิเฟอร์
ดิ้งสิบ snake oil in ten second
โอเคไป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 วิ่งเลยพวกมึงวิ่งวิ่งเลยพวกมึงวิ่งเลยพวกวิ่งเลยเดี๋ยวกูตามไป
กดเลยนะเคียว
เอายิงออกละ
กดเลย
นิโคลัส
ดิดิดิ one shot match อะ
เวีย
เรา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 กู
เติมกระสุนอันนี้ก่อนเลย
กูได้แทงกูได้แทงเลยกูได้แทงแล้ว
นั่นแทงมึงเหรอเคียว
ปัดโชบุดะ
เออ หรือมึงจะแทงแทนอ่ะหรือมึงจะแทงแทนมันอ่ะ
ได้เคียวน้อมรับคำท้าเฮียถ้า
อ่า
ไปฝากด้วย
กูถ้าถ้ากูฮิวไม่ไหวกูกูไมโฮแดมเกลตันเลยนะ
ไอ้ที่มีชื่อแก่
แต่เราไปเคลียร์พวกนี้หมดก่อน
ถ้าถ้ากูฮิวไม่ไหวกูจะไมโฮแดมสเกลตันแล้วก็รถตู้ไปเลยนะเคียว ลาก่อนเลย
โอ้ย
มันมาแล้ว
อะไรมันดึกดื่ออยู่ตรงนั้นวะน่ะ หินนี่
กะกี้มันมาแล้วกะกี้มันมาแล้วกะกี้
ไหน
ว่าย
อยู่อยู่นู่นนะอยู่ตรงโรเดียนนะ มันวิ่งมาแล้ว
เข้ามาเฮีย โอ้ย
จะตายมันจะตายเลยนิดเดียวมันจะตายแล้ว เราชนะมันแล้ว
อ๋อ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เรียบร้อยเอาไปขายไหม
ชนะแล้วเนี่ย
ยี่ซ่องชอมอะไร
ไม่ดีนะ
ปาดาบารมี
ยีซ่า
อะไร
อะไร
อะไรเลย
ไอ้เดือนฟ้าผ่าตายมันโดนฟ้าผ่าตาย
อิปัตโชนิด้าเลยเนี่ย
เจ๊กี้ลงไป โอ้โห
ตายเลยเกมแหลกเลยเกมแหลกเลยอุ้ย
คือแม่ได้ไหม ฮาลาเบ
โอ้ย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 แบท
อะไรพวกมึงนี่กระจายหมดแล้ว
วิ่งมาไหนนะ ไอ้เหี้ยวิ่งมาไหนโป
ตายหมดทุกคนตายหมดทุกคนนี่คือชิบหายเลยเว้ย มึงดูมันยืนมึงดูมันยืนฟังออนไลน์
เมื่อกี้สถานว่ามันไม่เด้งนะมันตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้มึงโยนเบี่ยงออกไปออกซ้ายนิดหน่อยเนี่ยโดนหัวชาลอนเต็มๆเลยนะ
มันยืนฟาร์มออร่าอยู่นะเอากล้องถ่ายรูปมา
อะไร
ฟังออร่าแล้ว
ดิเอากล้องถ่ายรูปมาดิเอากล้องถ่ายรูปมาดิ
เอาจัดไปจัดไป
เอาใหม่เอาใหม่เฮีย
จัดมา
ให้คนให้คนกดถ่ายดีกว่าเว้ยจริง
อ่าตรงนี้อ่าตรงนี้
ยี่สิบวิยี่สิบวิเร็วเข้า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 ถ่ายไม่ง
คนกดถ่ายไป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 
มัน
ถ่ายยิ้มแม่งเลย
เอา โดนฟ้าผ่าหัวระเบิดไปแล้ว
เอาเฮ้ย
เป็นปุ๋ยไปแล้ว มันเป็นปุ๋ยไป
จากแม่งไปแล้ว เดี๋ยวกู save ละ
อิปัสโชนิด้า
ไอ้โดนฟ้าผ่า ไอ้โดนฟ้าผ่าเป็นปุ๋ยไปเลย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้
โคตรเกินอ่ะก็เลยเกลียดจริงๆไอ้ห้าหน้าหมีเนี่ย
อาราเบ้ต่ำ
คือแม่ได้ไหม ฮาลาเบ